แอมฮัลโหล test test ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอิงอิงนะคะ วันนี้เราจะมาแจ้งเรื่อง เฮ้ยทำไมบางคนจะมีเกิดคำถามว่าทำไมอิงอิงไม่ไลฟ์สดใน YouTube หรอ ขี้เกียจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ก็อยากจะบอกเลยว่าไม่นะคะ ไม่ได้ขี้เกียจเลยนะ เราเนี่ยโคตรคิดถึงการไลฟ์ใน YouTube เลยแต่ว่ามันไลฟ์ไม่ได้นะทุกคนมันเป็นไรไม่รู้นะ คือแบบเรากดไลฟ์ไปแล้วแต่ว่ามันเราไม่เห็นไลฟ์ตัวเองแล้วคนอื่นก็ไม่เห็นด้วยแบบคล้ายๆว่ามันไม่ขึ้นนะทุกคนทั้งๆที่เรามั่นใจว่าเรากดเรากดเริ่มสตรีมไปแล้วแต่ว่ามันไม่มันไม่เห็นสตรีมตัวเองนะคะ คือสตรีมไม่ขึ้นนะ เราตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นปัญหาที่แอปนะ เราก็เลยเปลี่ยนแอปเป็นแอปออมเล็ตบ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้นะคะ เราโดนบล็อกหรือเปล่าวะ เราไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แบบเราหาทางแก้ไขแล้วมันไม่ได้อะเราก็ตอนแรกเราก็สตรีมในนีโม่นะ แต่แบบไม่เอาดีกว่า วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นสตรีมในเพจแทนนะคะ ก็เพจชื่ออิงอิงเกมเมอร์นะคะเกเมอร์สก็ฝากเข้ามากดติดตามกันด้วยนะคะอิงอิงเกมเมอร์นะ เราจะไลฟ์สด เราจะสตรีมในนี้แทนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ เราคิดถึงทุกคนมากเลยนะทุกคน ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย